สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับวันนิสา มิวสิคค่ะ โอเคค่ะ พี่ๆคะคลิปนี้นะคะ เรามีไมค์ลอยมานำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นของยี่ห้อไมโครเทคนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็ม ที นะคะ ตอง สาม ดี นะคะ นี่นะคะอยู่ข้างๆนี้นะคะ นี่นะคะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะลองรีวิวไมค์ลอยรุ่นนี้ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะคะ เป็นไมค์ลอยถือคู่คลื่น UHF นะคะคลื่นถูกต้องตามกสทชนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูนะคะ ว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ และเสียงจะดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่ๆไมโครเทคนะคะ รุ่น เอ็ม ที สามสามสาม ดี นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้างในเขาก็จะมีถุงพลาสติกกันกระแทกชั้นหนึ่ง ยกขึ้นมาค่ะ จะมีกระเป๋าแถมให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้ นี่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกัน กระเป๋าสวยมากเลยนะคะ รุ่นนี้ นี่นะคะ เปิดออกมาแล้ว ในกระเป๋าก็จะมีฟองน้ำให้นะคะ กันกระแทกอย่างดีเลย นี่สำหรับตัวไมค์ค่ะ นี่นะคะ หน้าจอของไมค์เป็นระบบหน้าจอดิจิตอล แอล อี ดี ค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ดูกันชัดๆนะคะ สินค้าที่เรานำมารีวิวนะคะ เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะคะ ลูกค้า อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่ใส่เสาสัญญาณนะคะ จะรองรับทั้งแบบแจ็คโฟนและแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะคะ ตรงนี้เป็นที่เสียบต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ใส่ได้ ปลั๊กไฟจะอยู่ตรงนี้นะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ อันนี้สำหรับด้านหลังของเขานะคะ ไมค์ของเรานะคะ เป็นคลื่นใหม่ถูกต้องตามกสทชนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ตัวรับก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นตัวรับใหญ่สามารถเข้าแหลกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวลูกไมค์กันค่ะ มันจะอยู่ด้านล่างนะคะ เปิดขึ้นมาก็จะเจอ ก็จะมีสายแจ็คนะคะ ที่แถมมาให้ยางกันกิ้ง แล้วก็ ชุดย้ายเสา ค่ะ เสาไม้ค่ะ แล้วก็ สายไฟนะคะที่ขาดไม่ได้ อันนี้ก็คือ ตัวไมค์นะคะ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ถ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถ่านแล้วก็จะลองเทสเสียงให้พี่ๆดูกันฟังกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ด้ามไมค์ น้ำหนักเบาค่ะ ทนทานแน่นอนค่ะ นี่ค่ะอีกตัว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะประกอบต่อนะคะ ให้ช่างเราต่อให้แล้วก็ใส่ฐานให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลองฟังเสียงกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอเราก็เปิดแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเลขขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือลูกไมค์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วก็จะลองเสียงนะคะ อันนี้คือ Channel B นะคะ คลื่นสัญญาณก็จะตรงกันนะคะ โลโลโล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านค่ะ อันนี้คือเสียง Channel B นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเรานะคะ เสียงนี้เป็นเสียงของวันนิสามิวสิคนะคะ ตัวนี้เป็นไมค์ลอยถือคู่คลื่น UHF นะคะ เป็นไมโครเทคนะคะ รุ่นตอง สาม ดี นะคะ โลหนึ่งสองสาม โอเคค่ะสำหรับไมค์ลอยรุ่นนี้นะคะ เป็นไมค์ลอยไมโครเทคตอง สาม ดี นะคะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับไมค์ลอยรุ่นนี้ราคาก็ไม่สูงมากนะคะ ไม่ถึง สามพัน บาทนะคะ นี่คือเสียงจากไมค์ลอยตัวที่หนูรีวิวนะคะ ฝากพี่ๆไว้ด้วยค่ะ โอเคนะคะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไมค์ลอยรุ่นนี้นะคะไมโครเทคนะคะ รุ่น เอ็ม ที ตอง สาม ดี ของเรานะคะ นี่นะคะสำหรับตัวไมค์ของเขาจะให้กระเป๋าไปแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ ราคาค่าตัวตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญตอนนี้มีบริการเก็บปลายทางนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะโทรมาสั่งซื้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ตามด้านล่างคลิปนี้นะคะ หรือว่าจะแอดมาทางไลน์ก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า แปด นะคะ หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ ชื่อ Facebook วันนิสา มิวสิคนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสา มิวสิคค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เอาสิ่งดีๆมานำเสนอให้พี่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ